ระหว่างที่ผมร่างมติเปิดกว้างฐานทะเบียนยา เขาได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตจริง เป็นข้อมูลให้ผม เมื่อสองอาทิตย์ก่อน สมาชิกสภากรมอนามัย และสมาชิกร่างมติจับมือกันประชุมครั้งสำคัญ ผมเป็นคนเชิญให้เจ้าหวานหลันไปด้วย
ก่อนที่จะเปิดประชุมสภา คุณได้พิจารณาสภาพร่างกายของคุณเจ้า ว่าเหมาะที่จะมาร่วมด้วยหรือเปล่า
ผมพิจารณาเรื่องนี้แล้ว ก่อนเจ้าหวานหลันจะร่วมประชุม ผมตรวจเช็คร่างกายให้เขาที่โรงพยาบาลหมิงเฉิงเป่ย และตอนนั้นนายแพทย์ถังหมิงเป็นคนตรวจให้เขา
นายแพทย์ถังหมิง ช่วยบอกเล่าเหตุการณ์ตอนที่ตรวจร่างกายหน่อย
ผมตรวจคุณเจ้าหวานหลัน ตรวจทั้งยอดเซลล์เลือด ตรวจทั้ง ซี ที สแกน เก็บตัวอย่างเข้าห้องแลบ ค่าวัดต่างๆ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
แล้วทำไมคุณเจ้าถึงได้อาการกำเริบในที่ประชุม เป็นไปได้ไหมว่ามีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ตรวจแล้ว แต่คุณไม่ได้สังเกต
สำเนาตรวจร่างกายที่ผมตรวจให้คุณเจ้าหวานหลัน อยู่ในแฟ้มหมดแล้ว ก่อนสอบวินัย พวกคุณก็น่าจะได้อ่านแล้ว ผลตรวจยืนยันว่าคุณเจ้าหวานหลันเข้าร่วมประชุมในสภาพที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ระหว่างการประชุมเกิดอาการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันอยู่เหนือการควบคุมของคนเป็นหมอ
คุณหมอเยี่ยมีคำถามหรือเปล่า
ทุกท่านในห้องนี้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รู้ดีว่าโรคเส้นเลือดตีบเป็นยังไง ในร่างกายผู้ป่วยมีอาการอักเสบ จนเกิดเป็นเนื้องอกจำนวนมาก ฉันตรวจประวัติของเจ้าหวานหลัน ภายในสามปีนี้มีอาการเนื้องอกแตกรวมหกครั้ง ทุกๆ ครั้งที่ผ่าตัดพูดได้คำเดียวว่า เป็นตายเท่ากัน ดังนั้น วาย ที กับนายแพทย์ถังหมิงย่อมรู้อาการของเขาดี อาจจะมีอาการทรุดตัวได้ทุกวินาที พวกคุณเคยคิดไหมว่า คนที่แบกระเบิดเวลาไว้ เมื่อโรคกำเริบจะเสี่ยงแค่ไหน ดังนั้นฉันจึงมั่นใจว่า การตายของเจ้าหวานหลัน เกิดจากความสะเพร่าของพวกคุณ
One day we'll be happy.